ครับที่นี่ก็คือวัดพระหินอ่อนนะครับ ที่ย่างกุ้งนะฮะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็เป็น วัดที่มีพระหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับที่ว่าใช้ในการไหว้พระ มีธูปเทียนด้วย ก็จะมีดอกไม้แบบนี้ทุกวัดนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปบันไดด้านบนนะครับ ก็เป็นที่องค์พระ ตอนนี้ก็ไกด์กำลังบรรยายอยู่นะครับ ไกด์ไซห่าน
เวลาร้อนเดี๋ยวร้อนมากๆเวลาเย็นก็เย็นมากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นจะทำให้หินอ่อนมีรอยร้าวและจะมีรอยแตกเพราะอย่างนั้นไม่อยากให้หินอ่อนตรงนี้มีรอยร้าวมีรอยแตกและหลังจากนั้นหินอ่อนที่นี่ก็เป็นที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันอนาคตอาจจะไม่มีก็ได้อาจจะมีก็ได้แต่ว่าในปัจจุบันตรงนี้ใหญ่ที่สุดในโลกคือถ้าเรามี
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า องค์พระหยกนะครับ หรือพระหินอ่อน ก็เป็นพระหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับ รูปนี้แหละครับ ดังนั้นพระหินอ่อนที่นี่เนี่ย เขาจะเอามาใส่ไว้ในตู้แก้ว เพราะว่าด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ก็คืออากาศที่มันร้อนบ้างเย็นบ้างเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอาจจะทำให้กลัวว่าพระองค์พระนี่จะร้าวก็เลยต้องสร้าง เป็นกระจกแก้วขนาดใหญ่ แล้วก็ ปรับอุณหภูมิไว้ก็คือติดแอร์ไว้นะครับ อันนี้ก็คือที่วัดพระหินอ่อนนะฮะ ดังนั้นวัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่ง นะครับ ของในประเทศพม่า จุดด้านหน้าองค์พระหินอ่อนก็เป็นที่ จุดที่ไหว้พระนะครับ